จะมาทำไข่ตุ๋นครับ วันนี้ครับ มื้อเที่ยงมื้อบ่าย เมื่อกี้ผมกระเทาะไข่ออกมาสองฟองนะครับ สองลูกสองฟองนะครับ อีกไข่ลูกหนึ่งเป็นไข่ฝาแฝดครับ นี่ครับ เห็นไหม ไข่หนึ่งฟอง มีไข่เหลืองอยู่เหมือนกับสองลูกนะครับ นะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ กระเทาะเร็วไปนะครับ นี่ครับ เปลือกไข่นะครับ นี่ครับ ไข่สองฟองนะครับ เนี่ย ผมกระเทาะออกมาครับ เนี่ย ไข่เบอร์ใหญ่นะครับ ที่ผมกระเทาะออกมานะครับ เบอร์นี้ เบอร์ใหญ่เลย ไข่เบอร์ใหญ่ เท่ากับว่าได้ไข่สามฟองนะครับ ผมจะทำไข่ตุ๋นครับวันนี้ ใส่เข้าไปนะครับ หอม ไม่ใส่เยอะ เครื่องเทศมีแค่นี้ ใส่พริกไทยเข้าไปนะครับ ซีอิ๊วขาวเข้าไปนะครับ หยอดน้ำปลาร้าสักหน่อยหนึ่ง โอเค นะครับ แล้วก็เราจะเติมน้ำ ผสมน้ำนะครับ นี่ครับ เราก็จะตีไข่ให้แตกฟอง ตีไข่ให้แตกฟองนะครับ เมนูไข่ตุ๋นนะครับ ไข่สองฟองได้ไข่สามลูก ไข่เหลืองมีอยู่สามไข่เหลืองนะครับ เนี่ยนะครับ แล้วเราก็จะไปตั้งใส่กับไฟ ที่เราเตรียมไว้ ตั้งใส่หม้อ ตั้งใส่ไฟ โอ้ ว่ากันไปนะครับ เนี่ย เราก็จะตั้งหม้อนะครับ ทีนี้ ที่เราเตรียมไว้ครับ วางเลยนะครับ นี่ครับ เมนูไข่ตุ๋น เดี๋ยวก็สุกสักครู่นะครับ เดี๋ยวก็จะได้พร้อมรับประทานนะครับ เราก็จะมาเปิดครับ ทีนี้ครับผม สุกแล้วนะครับ นะครับ ไข่ตุ๋นนะครับผม เนี่ยครับ หอมหวนชวนทานนะครับ นี่เราก็จะไปรับประทานครับ มื้อเที่ยงครับ บ่ายๆ นะครับ มื้อเที่ยง